คุณคงรู้จักพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรสุดยอดมือปราบอันดับต้นๆของเมืองไทยและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับสิบเรื่องจริงของพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่สิบชีวิตในวัยเด็ก พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรหรือที่หลายคนเรียกว่าท่านเรวัชเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าโดยครอบครัวประกอบธุรกิจโรงสีอยู่ที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ท่านเรวัชอายุได้ห้าปีเนื่องจากมีกลุ่มคนร้ายบุกเข้ามาปล้นและฆ่าคุณตาของท่านเรวัชอย่างโหดเหี้ยมซึ่งในเหตุการณ์นี้ท่านเรวัชจะต้องไปเป็นพยานในการสืบหาตัวคนร้ายและนั่นก็ทำให้คนร้ายไม่พอใจเป็นอย่างมากจึงพยายามลอบฆ่าท่านเรวัชให้ตายเพื่อไม่ให้เรื่องสาวมาถึงตัวและด้วยเหตุนี้ท่านเรวัชในวัยห้าปีจึงจำเป็นต้องพกปืนจุดสามแปดติดตัวเสมอและต้องอยู่ภายใต้การดูแลของตำรวจและได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ท่านเรวัชชื่นชอบอาวุธปืนและหลงใหลในอาชีพตำรวจ อันดับที่เก้าชีวิตวัยรุ่น ช่วงชีวิตวัยรุ่นของท่านเรวัชนั้นมีความแตกต่างไปจากวัยรุ่นทั่วไปเป็นอย่างมากเนื่องจากท่านเคยก่อคดีและมีความผิดอยู่หลายครั้งไม่ว่าจะเป็นการไล่ยิงคนอื่นและการไปแทงคนตายจนทำให้ถูกไล่ออกจากโรงเรียนและต้องย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นแต่ทว่าเมื่อเรียนจบก็เริ่มจากการทำงานเป็นเสมียนในจังหวัดชัยนาทก่อนต่อมาก็สอบติดปลัดอำเภอโดยในช่วงเวลานี้ภายในประเทศไทยนั้นมีปัญหาผู้ร้ายคอมมิวนิสต์จึงทำให้บ้านเมืองไม่สงบสุขท่านเรวัชจึงทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ติดตามและผู้คุ้มครองในอำเภอไปในเวลาเดียวกัน อันดับที่แปดรับราชการตำรวจ หลังจากที่ท่านเรวัชเป็นปลัดอำเภอไปได้สักระยะหนึ่งท่านก็ตัดสินใจลาออกแล้วไปรับราชการตำรวจแทนโดยติดยศร้อยตำรวจเอกและย้ายไปประจำที่โรงพักชัยบาดาลในจังหวัดลพบุรีซึ่งพื้นที่นี้ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเพราะมีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นบ่อยมากมีปัญหายาเสพติดและมีผู้มีอิทธิพลคอยคุมพื้นที่นี้อยู่ซึ่งในเวลาต่อมาท่านเรวัชก็ได้ไปยิงผู้มีอิทธิพลรายหนึ่งเป็นเหตุทำให้ท่านถูกสั่งย้ายไปยังพื้นที่อื่นแต่ถึงอย่างไรก็ตามท่านเรวัชก็ยังคงยึดมั่นในตัวตนและมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ต่อไปไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ตามก็มักจะสร้างผลงานด้วยการปราบเจ้าพ่อปราบยาเสพติดปราบผู้มีอิทธิพลทลายแก๊งมือปืนและอื่นๆอีกมากมายจากนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไปด้วยประสบการณ์และผลงานที่มากขึ้นทำให้ตำแหน่งและบทบาทหน้าที่ก็เปลี่ยนไปอย่างเช่นท่านได้รับตำแหน่งนายพลได้เป็นผู้บังคับบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเป็นผู้บังคับบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดและอื่นๆอีกมากมายซึ่งถ้าหากเราจะเรียกว่าท่านคือหนึ่งในตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คงจะไม่ผิดนัก อันดับที่เจ็ดคดีศยามลพาร์ทที่หนึ่ง ในปีพ.ศ. สองพ พันห้าร้อยสามสิบหก คดีสยามนถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่มีความยากและซับซ้อนซึ่งคดีนี้ก็มีท่านเรวัชเป็นตำรวจเจ้าของคดีคดีนี้เกิดจากการที่มีหญิงสาวชื่อว่าสยามนได้คบหาดูใจกับนายแพทย์ที่มีชื่อว่าบัณฑิตซึ่งเขาคนนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าชู้ทำให้คนรอบตัวคุณสยามนไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้สักเท่าไหร่นักแต่ถึงอย่างนั้นเมื่อความรักของคนทั้งสองสุกงอมทั้งคู่ก็ได้แอบไปจดทะเบียนสมรสกันโดยที่ไม่ได้บอกให้ใครรู้ต่อมาคุณสยามนก็ได้ตั้งท้องในขณะที่นายแพทย์บัณฑิตก็เริ่มทำตัวเหินห่างนั่นจึงทำให้ความสัมพันธ์เริ่มมีรอยร้าวอีกทั้งครอบครัวของคุณสยามนก็มารู้ความจริงว่าทั้งคู่ได้แอบไปจดทะเบียนสมรสกันแล้วจึงทำให้สถานการณ์เข้มข้นและตึงเครียดมากขึ้นกว่าเดิมจากนั้นในเวลาต่อมาทั้งสองคนก็ตัดสินใจหย่าร้างกันโดยที่คุณสยามนได้รับเงินสองล้านบาทสำหรับค่าเลี้ยงดูบุตรและเมื่อวันเวลาผ่านไปสองปีนายแพทย์บัณฑิตก็พบกับรักครั้งใหม่ซึ่งเป็นแพทย์หญิงที่ทำงานในโรงพยาบาลเดียวกันและในช่วงเวลาเดียวกันนี้ตามข่าวระบุว่าคุณสยามนไม่พอใจกับรักครั้งใหม่ของนายแพทย์บัณฑิตและพยายามขัดขวางทุกวิถีทางถึงขนาดที่ว่าถ้าหากสองคนนี้แต่งงานกันคุณสยามนจะใส่ชุดดำไปร่วมงานและนับจากจุดนี้เรื่องราวก็จะมุ่งไปสู่โศกนาฏกรรม อันดับที่หกคดีสยามน part ที่สอง ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้มีคนพบศพคุณสยามนเสียชีวิตจากการถูกแทงที่หน้าอกโดยมีลูกสาววัยสองปีนั่งร้องไห้อยู่ข้างๆและซับเลือดของคุณสยามนไปด้วยซึ่งในเหตุการณ์นี้ฆาตกรได้ทำการอำพรางศพให้ดูเหมือนกับว่าเป็นคดีข่มขืนแต่ทว่าทางญาติของคุณสยามนคิดว่านายแพทย์บัณฑิตน่าจะอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แต่ทว่าตัวของนายแพทย์บัณฑิตเองก็ทำการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยความที่คดีนี้มีรายละเอียดเยอะและมีความซับซ้อนเป็นอย่างมากจึงทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจปวดหัวไปตามๆกันแต่ทว่าท่านเรวัชและทีมสืบสวนที่ไปเก็บข้อมูลในที่เกิดเหตุก็ทำการสืบเสาะหาความจริงอย่างถี่ถ้วนจนวันเวลาล่วงเลยผ่านไปในที่สุดความจริงก็เปิดเผยออกมาว่านายแพทย์บัณฑิตได้จ้างวานทีมนักฆ่าห้าคนให้ไปสังหารอดีตภรรยาของตัวเองเนื่องจากต้องการตัดสัมพันธ์ให้เด็ดขาดและไปเริ่มต้นคบกับคนใหม่และแน่นอนว่าผู้กระทำผิดทั้งหมดนี้ได้ถูกลงโทษตามกฎหมายโดยมีผู้ร้ายหนึ่งคนที่เสียชีวิตไปก่อนได้รับโทษ อันดับที่ห้าไสยเวท หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าท่านเรวัชมีความเชื่อเรื่องพระเครื่องเครื่องรางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆและด้วยความที่พื้นเพเป็นคนนครสวรรค์คุณพ่อของท่านเรวัชจึงเคยไปร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจากนั้นก็นำมาถ่ายทอดให้แก่ท่านเรวัชอีกทีซึ่งเครื่องรางที่ท่านเรวัชมักจะพกพาติดตัวอยู่เสมอก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมส่วนเวทมนต์คาถาเมื่อต้องออกปฏิบัติภารกิจท่านเรวัชก็จะนำกระสุนมาใส่ถาดแล้วตากไว้กลางแจ้งสามวันโดยมีการบริกรรมคาถาลงไปด้วยเพื่อให้เป็นการคัดล้างอาถรรพ์ของผู้มีวิชานอกจากนี้แล้วก็ยังมีคาถาอาคมที่ใช้อยู่บ่อยๆอย่างเช่นคาถาปัดเป่าผีสางวิญญาณร้ายท่านเรวัชจะตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่าจุติจุตังอรหังจุติจุติจุตังอรหังจุติจุติจุตังอรหังจุติว่าตามนี้แล้วจะไม่มีสัมภเวสีมาแผ่วพานให้เดือดเนื้อร้อนใจ อีกทั้งยังมีคาถาแคล้วคลาดที่เริ่มจากการตั้งนะโมสามจบแล้วตามด้วยนะอุดโมอัดพุทธยัตทายันยะกันเข้าไว้แคล้วคลาดปลอดภัยนะโมพุทธายะพระสยามปกเกล้าซึ่งคาถาบทนี้คุณพ่อของท่านเรวัชเป็นคนถ่ายทอดให้ อันดับที่สี่ละคร จากเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของท่านเรวัชเราก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งความโศกเศร้าตื่นเต้นเร้าใจการต่อสู้ความมุ่งมั่นและการเดินทางตามความฝันอีกทั้งยังมีเรื่องของไสยเวทจึงถือได้ว่าครบรสมากๆนั่นจึงทำให้ทาง Workpoint กำลังนำเรื่องราวชีวิตของท่านเรวัชมาสร้างเป็นละครโดยไล่ตั้งแต่ชีวิตในช่วงวัยเด็กที่ต้องเผชิญชะตากรรมมันโหดร้ายไปจนถึงการเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยที่ไม่มีเส้นสายใดๆแล้วคอยต่อสู้กับทรชนเพื่อผดุงความยุติธรรมดังนั้นจึงไม่แปลกอะไรที่ทางผู้จัดจะอยากเอามาทำเป็นละคร อันดับที่สามลงขันสั่งย้าย เรื่องนี้ท่านเรวัชเคยเปิดเผยเอาไว้ในรายการคุยสามแซบโชว์ว่าในสมัยที่ท่านทำงานเป็นรองผู้กำกับอยู่ที่กิ่งสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในตอนนั้นยาเสพติดแพร่ระบาดหนักในพื้นที่โดยแทบไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลยถึงขนาดที่ว่าพนักงานปั๊มน้ำมันแถมยาบ้าให้แก่ลูกค้าที่เป็นคนขับรถบรรทุกเมื่อพากันแจกแบบโจ่งแจ้งแบบนี้ท่านเรวัชเห็นเมื่อไหร่ท่านก็ลงมือจับกุมตัวเมื่อนั้นเป็นแบบนี้วนเวียนไปเรื่อยๆจนกลายเป็นการขัดผลประโยชน์ของผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นหรือแม้แต่ตำรวจที่รับส่วยก็ไม่พอใจนั่นจึงทำให้บรรดาปั๊มน้ำมันเหล่านี้พากันลงขันเป็นจำนวนเงินสามล้านบาทแล้วนำไปมอบให้กับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เพื่อขอให้มีการสั่งย้ายท่านเรวัชให้ไปประจำในพื้นที่อื่นพวกเขาจะได้ค้าขายสะดวกสักทีแต่ถึงอย่างไรก็ตามโดยความที่เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมีหรือท่านเรวัชจะยอมแพ้ท่านจึงบุกเข้าไปที่ห้องผู้บังคับบัญชาเพื่อโต้แย้งคำสั่งย้ายดังกล่าว อันดับที่สองช่วงชีวิตตกต่ำ ชีวิตคนเรานั้นไม่ว่าจะดีเด่นมากแค่ไหนก็ย่อมเคยมีวันที่เลวร้ายและตกต่ำแบบสุดๆเหมือนกันซึ่งในกรณีของท่านเรวัชท่านเคยเล่าไว้ในช่อง TikTok ว่าในอดีตในตอนที่ชีวิตตกต่ำถึงขีดสุดท่านเรวัชเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อเข้ามาซื้อหนังสือเตรียมอ่านสอบเสร็จแล้วจึงขึ้นรถที่หมอชิดเพื่อเดินทางไปที่ตำบลโค้งไผ่ที่อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรแต่ทว่าท่านเหลือเงินติดตัวเพียงแค่สองบาทจึงไม่เพียงพอต่อค่าโดยสารดังนั้นจึงต้องลงจากรถกลางทางบริเวณแยกอุทัยธานีจากนั้นก็ตั้งใจว่าจะไปหาเพื่อนสนิทในสมัยที่เคยเรียนวิทยาลัยครูซึ่งเพื่อนคนนี้สนิทกันมากและท่านเองก็เคยช่วยเหลือมาแล้วหลายครั้งท่านเดินเท้าแบกหนังสือไปหาเพื่อนคนนี้เป็นระยะทาง สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรกะว่าเมื่อไปถึงจะขอนอนค้างคืนสักหนึ่งคืนและขอยืมเงินอีกยี่สิบบาทเพื่อเอาไปใช้เป็นค่าเดินทางต่อไปแต่ทว่าเพื่อนคนนี้ก็ปฏิเสธไม่ให้นอนค้างคืนและไม่ให้ยืมเงินนั่นจึงทำให้ท่านเรวัชตัดขาดความสัมพันธ์กับเพื่อนคนนี้และท่านก็ได้ข้อคิดว่าในยามที่เราตกต่ำเราไม่มีเพื่อนก็เหมือนกับการมีญาติพี่น้องถ้าหากว่าไม่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็เหมือนไม่ใช่ญาติเป็นเพื่อนกันถ้าไม่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันก็เหมือนไม่ใช่เพื่อน อันดับที่หนึ่งบุตรชายทั้งห้า นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจของท่านเรวัชเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ท่านเกษียณราชการในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งก็ได้มีการจัดงานพิธีที่สโมสรตำรวจโดยภายในงานแรกๆก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษแต่ทว่าเมื่อลูกชายทั้งห้าคนของท่านมาถึงก็สร้างเสียงฮือฮาให้แก่สื่อมวลชนเนื่องจากลูกชายทั้งห้ารับราชการตำรวจทั้งหมดซึ่งก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อโดยกล่าวถึงท่านเรวัชว่าท่านคือแบบอย่างที่ดีมาโดยตลอดท่านเรวัชสอนเสมอว่าให้ใช้ชีวิตด้วยความสมถะเรียบง่ายเพราะรับราชการไม่ใช่อาชีพที่ร่ำรวยอีกทั้งยังเปิดเผยอีกว่าท่านเรวัชนั้นเป็นคนที่รักลูกน้องมากๆเมื่อใดก็ตามที่ลูกน้องถูกยิงไม่ว่าท่านจะติดภารกิจอะไรท่านก็จะหยุดภารกิจนั้นแล้วไปช่วยลูกน้องเสมอและจะต้องจับตัวผู้ก่อเหตุให้ได้ซึ่งการทำแบบนี้ก็ทำให้ได้ใจลูกน้องทำให้ลูกน้องรักและเคารพท่านเป็นอย่างมากสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกๆแต่ถึงอย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้ลูกชายหนึ่งในห้าคนของท่านก็ได้ผันตัวจากการเป็นตำรวจกลายเป็นอัยการจังหวัดแทน